สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้า ขับเคลื่อนความสุข
ความดีของคุณชาติชายหรือผู้ใหญ่ตีที่เรียกกันในคนในหมู่บ้านนะที่จะเรียกกันคือเขาเป็นคนที่ อ่า สามารถช่วยแก้ปัญหาความยากจนคือว่าง่ายๆคือผักปลอดสารเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเงินทองก็จะเข้าสู่หมู่บ้านสู่คนในหมู่บ้านอ่าแล้วผักผลไม้ต่างๆที่เรามาขายคือเราไม่ใช้สารเคมีเราทำเองกินเองใช้เองได้แบ่งปันกันได้ว่าตามว่าคือเศรษฐกิจพอเพียง
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราพาไปดูในเรื่องของการลงมือแปรรูปทุเรียนนะคะนั่นคือขั้นตอนการทำแต่เดี๋ยวเราจะพามาที่กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปนอกเหนือจากทุเรียนยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะจากท้องถิ่นจากฝีมือของคนที่นี่เองล่ะค่ะที่ช่วยกันสร้างสรรค์แล้วก็ผลิตออกมาได้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเราจะไปลงลึกในรายละเอียดค่ะว่ากลุ่มฐานกิจกรรมนี้เขาทำอะไรกันบ้างไปเลยค่ะ ผู้ใหญ่รออยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะผู้ใหญ่คะถุงนี้หนูเอาถุงนึงเลยนะคะ
ได้ครับสองร้อยห้าสิบ
อ๋อสองร้อยห้าสิบ <laughs> แล้วถุงเล็กนี้ล่ะคะ
ถุงเหล็กร้อยเดียวครับ
อ๋อนี่ก็คือจากที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
ใช่
จากที่ทอด
ครับ
แล้วก็มาสู่ชั้นวางขาย
ครับทุกร้าน
ทุกร้านเลย
ครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่ถามหน่อยสิคะว่าทำตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านทำเสร็จแล้วอยู่ๆมาวางขายได้เลยหรือว่ายังไง
ที่นี่เราก็จะมีกลุ่มแปรรูปผลผลิตที่ทำตรงนั้นนะครับสมาชิกของกลุ่ม ถ้าใครอยากมีรายได้เพิ่มเติม
ค่ะ
ก็ไปเอา ผลผลิตที่เขาถอดแล้วมาใส่ถุงขายใส่ยี่ห้อเข้าไป
อืม อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งในการต่อยอดให้ชาวบ้านมีรายได้มากขึ้น
ถูกต้องครับ
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ของที่นี่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่าเอ่อเขาไม่ได้มีแค่ผลไม้เท่านั้น
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ยังมีพวกผักพวกอะไรทั้งหลายที่เราผ่านๆในพื้นที่แปลงเกษตรมาแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
จากตรงกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราจะไปโรงอาหารกัน
ถูกต้อง อ่าได้
ไปดูนะคะว่าอาหารที่มาจากพื้นที่มาจากสวนของชาวบ้านเนี่ยเขาจะแปรรูปออกมาเป็นอะไรได้บ้างเป็นกับข้าวอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อืม ครับ
เอาละค่ะเราก็มาถึงโรงอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอาหารท้องถิ่นไทย
ของกลุ่มงาน
ของกลุ่มงานท้องถิ่นไทย
อาหาร ถูก
หนูจำชื่อไม่ค่อยจะได้เลย <laughs> แต่ว่ามันก็มาจากผักที่มาจากสวน
ที่มาจาก กลุ่มงานเกษตรพื้นบ้าน
กลุ่มงานเกษตรพื้นบ้าน
กลุ่มงานเกษตรพื้นบ้านปลูกแล้วขายให้กับกลุ่มงานอาหาร กลุ่มงานอาหารเอามาจัดให้สวยงามต้อนรับนักเดินทางเกิดการโยงใยเป็นเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ ทั้งหมด ทั้งหมดนี่เขาไม่ได้ให้กันฟรีๆ
ขายราคาถูก
มันมีการซื้อขายกันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
จะได้รู้ต้นทุนด้วย
ถูกต้อง
อ๋อ งั้นแล้วอันนี้ผู้ใหญ่อธิบายให้หนูฟังหน่อยมีอะไรบ้าง
ผักเราเป็นผักชาวบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับมีผักดอกอัญชันสีม่วงม่วง
ตั้งแต่ ค่ะ อ่า หนูเคยเห็นแต่ชุบแป้งทอดสดๆนี่ก็ได้เหรอคะ
อันนี้ ใช่ ครับกินสดๆสุขภาพจะดีกว่าชุบแป้งทอดมันมีน้ำมัน
อืม อ๋อ ค่ะ
จิ้มกับน้ำพริกกะปิ
อ่า
มีมะเขือก็ปลูกง่ายขึ้นในสวน
ค่ะ
มะเขือยาว
มะเขือยาว
บวบงูมะระขี้นก
มะระขี้นก
อืม หน่อไม้
แล้วก็หน่อไม้นี่
หน่อไม้เรามีเยอะเนี่ยคา
นี่ที่เราเพิ่งเก็บจากสวนเมื่อกี้
ถูก
ก็จะมาเป็นอย่างนี้และอันนี้ก็ดอกขจร
ครับ ดอกกระจร
ทั้งหมดนี้จะทาน
อยู่ในพื้นที่ ของสมาชิกกลุ่มงานเกษตรพื้นบ้าน
ค่ะ ซึ่งไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาจากสวนใดสวนหนึ่งมาจากทุกๆสวน
อ่าถึงเวลาเขาก็รวบรวมมาขายให้กับกลุ่มงานอาหาร
ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอมีการรวมกลุ่มกัน มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อขายกันในกลุ่มในชุมชนโยงใย
โยงกันเป็นระบบเศรษฐกิจ
อ่า ทีนี้มันก็ต้องมีระบบการออมสิ
มี
ใช่ไหม
ครับ
ของที่นี่ทำหรือเปล่า
คือคนบ้านนอกเนี่ยนะครับ เราไม่ได้รวยแต่เรามั่นคงเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เงิน
อ่า
ชีวิตพวกเราเนี่ยเป็นชีวิตที่เรียบง่าย พอมีรายได้จากการเอาผักมาขายจึงมีเงินเหลือ
ค่ะ อืม
เพราะไม่ได้ ค่อยใช้เงินก็จึงเอาเงินเหลือเนี่ยนะไปออม
ค่ะ
เพื่อให้พวกเรามีฐานเศรษฐกิจเรื่องการเงินได้ด้วยตัวเราเอง
อืม
จึงทำกลุ่มธนาคารชุมชนขึ้นมาเมื่อสิบกว่าปีก่อน
อ๋อ
ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรารับประทานกันเสร็จแล้วเราก็จะไปธนาคารชุมชนกัน
ดู ใช่ได้ครับ
อ่า ไปดูกันว่าเขาทำยังไง ระบบการจัดการการดำเนินการ
อืม อืม
มีฝากมีถอนมีออมยังไง
ครับได้ได้
นะคะเดี๋ยวเราไปกัน
ได้ครับได้ครับ
เอาละค่ะ
ผู้ใหญ่ก็เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเก่งสมัยก่อนเนี่ยหมู่บ้านจำรุงเป็นทางทางผ่านใช่ไหมถนนเล็กๆไม่ไม่มีรถบัสเข้าไม่รู้จักรถบัสธรรมดาแล้วผู้ใหญ่ท่านเป็นบัณฑิตใช่ไหมแต่ท่านมีความสามารถดึงคนนอกเข้ามาเอาเงินมาทิ้งกับหมู่บ้านจำรุงได้เยอะแยะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ดิฉันและผู้ใหญ่ตีมาอยู่ที่บริเวณธนาคารชุมชนของตำบลเนินคอแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าธนาคารแห่งนี้ทำอะไรกันบ้าง เบิกถอนเงินกันอย่างไร และช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้นขนาดไหน มาคุยกันต่อนะคะ ผู้ใหญ่คะ
ครับ
หน้าธนาคารชุมชนก็คือตรงนี้เอง
ครับ
ค่ะ ไม่ใหญ่ไม่โต แต่
เล็ก
เงินออมเป็นยังไงบ้าง
ๆเราออมมาสิบกว่าปีก็มีเงินหมุนเวียนณปีห้าห้าเมื่อปีที่แล้วที่เราปิดงบดุลเนี่ยนะครับมีหมุนเวียนสักห้าล้านบาทครับ
ค่ะ อ๋อ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยผู้ใหญ่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าตั้งแต่เริ่มแรกของการก่อตั้งธนาคารชุมชนเลยเนี่ย มันยากง่ายยังไง
คนบ้านนอกไม่แข็งแรงเนื่องจากว่าไม่มีการออมที่ดี
อืม
พอเราจับอาการแบบนี้ได้เราจึงชวนกันมาออมเงินเป็นประจำสม่ำเสมอ
บังคับไหมคะ
ไม่ คนเราไม่ชอบการบังคับ
อืม
แต่ต้องทำให้เขารู้ว่าการออมเงินทำแล้วชีวิตเขาดี
ค่ะ
โดยการพูดคุยผ่านเวทีประจำเดือน
อืม
พอเขารู้ว่าออมแล้วดีเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจึงชวนเขามาออมเงินในทุกๆวันศุกร์ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
อ๋อ
สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
ธนาคารเปิดพอเที่ยงธนาคารปิดทำแบบนี้ปีละห้าสิบครั้ง
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ว่าเปิดทุกวัน
เปล่า
ก็คือมีเฉพาะวันศุกร์
หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น นาทีทองเลยชั่วโมงทอง
อ่า ถูก
อ๋อ เคยมีปัญหาบ้างไหมคะ
ไม่ ของเรานี่เราหลังจากที่สมาชิกฝากแล้วเราจะกันสำรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณมาถอนได้ในทุกๆวันศุกร์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถอนมาต้องแจ้งล่วงหน้านิดหน่อย
อ๋อ มากนี่คือประมาณเท่าไหร่
หมายความว่าถ้ามันมาแต่เกิดถอนไปสักสี่ห้าหมื่นเป็นแสนนี่นะต้องบอกล่วงหน้า
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้ ตรงนี้นี่ต้องเอาไปฝากต่อธนาคารอีกไหม
ฝากธนาคารพาณิชย์
อ๋อ ก็คือไปหมุนทางนั้นต่อ
ถูกต้อง
แล้วก็เอาเงินมาให้กับดอกเบี้ยมาให้กับคนในชุมชนต่อ
พอเราวันที่เราทำงานวันศุกร์ฝากด้วย
อ่า ค่ะ
ถอนด้วย
อ่า
กู้ด้วยจัดไฟแนนซ์ด้วย
อ่า
ภายในหนึ่งชั่วโมง
อ่า
เพราะนั้นหลังจากที่เราบริหารจัดการการเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีเงินเหลือถ้าไม่มากนักเราก็จะเก็บไว้ที่ตู้เซฟของเรา
ค่ะ
แต่ถ้ามันมีมากๆเราก็ไปฝากที่ธนาคารพาณิชย์ครับ
อ๋อ นี่เองนะคะ
อืม
ก็คือระบบการออมเงินของชุมชนตำบลเนินค้อ
ง่ายๆไม่ซับซ้อน
ง่ายๆ เอาละค่ะ เราได้รู้จักกับธนาคารชุมชนของตำบลเนินค้อกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะไปดูที่โฮมสเตย์นะคะ ไปดูเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับระบบการรองรับนักท่องเที่ยว หรือคนที่มาดูงานที่หมู่บ้านที่ชุมชนแห่งนี้กันค่ะ เอาละค่ะ จากธนาคารชุมชนตอนนี้เรามาอยู่ที่โฮมสเตย์บ้านจำรุงแล้วนะคะ
ครับ
ผู้ใหญ่คะ อันนี้เป็นหนึ่งในโฮมสเตย์ของที่นี่มีทั้งหมดกี่หลัง
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ครับ
คือกระจายกันอยู่ทั่วไปในชุมชน
อยู่ในสองตำบลสี่หมู่บ้าน
สองตำบลเลย
สี่หมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นการจะเดินไปหากันนี่มันไม่ใช่ใกล้ ต้องนั่งรถไป
ส่วนใหญ่อยู่ที่นี่
ส่วนใหญ่อยู่ที่นี่
ครับ
อันนี้จะรองรับใครบ้าง
คนที่สนใจกระบวนการพัฒนาแบบเรา
อืม
กระบวนการพัฒนาแบบมหาวิทยาลัยบ้านนอก
ค่ะ
เรื่องราวของโฮมสเตย์จึงเป็นเรื่องหนึ่ง
อ่า
ที่ทำให้ชีวิตคนมีความมั่นคงได้จริง
ค่ะ
การทำโฮมสเตย์ทำได้ในทุกๆแห่งของประเทศเรา
อืม
ถ้าเขาเชื่อแบบเรา
ค่ะ ชาวบ้านล่ะคะ
ครับ
เขาเห็นด้วย หรือว่าเขาคิดว่า เออ ตรงนี้เนี่ย รายได้กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ย มันหนักเกินไปกับการลงมาทำ
ไม่ คนที่จะเป็นสมาชิกโฮมสเตย์ได้ต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่เปิด
ค่ะ
พร้อมจะเรียนรู้
อืม
งานบนหลักการที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกทำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันพูดเรื่องการพึ่งพาตัวเอง
อา
พึ่งพาภายนอกให้น้อยและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อา
การมีคนมาพักโฮมสเตย์แต่ละครั้งจะทำให้เรามีโอกาสได้เจอกับคนภายนอก
ค่ะ
เราจะได้รู้จักโลกภายนอกตลอดเวลาจากนักเดินทาง
ค่ะ
มันจะตรงกับที่เราต้องการก็คือเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง
อ๋อ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่บ้านจำรุงมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด หลัง
ทั้งตำบล
ทั้งตำบล
ครับ
อ่า ถือว่าก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วเท่าที่ได้ผ่านมานี่หน้าบ้านสะอาดสะอ้านมาก เหมือนบ้านตัวอย่างหลังนี้
ครับ
ที่สวยงามเลยทีเดียว เอาละค่ะผู้ใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ตลาดของเรา
ครับ
ตลาดที่มหาวิทยาลัยบ้านนอก
ครับ
นะคะ
ครับ
ไปค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ตระเวนดูฐานกิจกรรมต่างๆที่บ้านจำรุงที่ดำเนินการขึ้นมาภายใต้สภาองค์กรชุมชนตำบลเนินค้อแล้วก็มหาวิทยาลัยบ้านนอกไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุยกับผู้ใหญ่กันต่อค่ะในเรื่องของเป้าหมายต่างๆที่จะทำหลังจากนี้ด้วยผู้ใหญ่คะเป้าหมาย
ครับ <coughs>
ที่จะทำหลังจากนี้ยังมีอีกไหมคะ
งานของเราที่จะต้องทำต่อไปคือ สร้างความเชื่อมั่นให้คนที่อยู่ในสังคมชนบท เชื่อมั่นในวิถีของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป โดยใช้รูปธรรมความสำเร็จของงานที่มหาวิทยาลัยบ้านนอก
อืม
สภาองค์กรชุมชนตำบลเนินค้อเป็นพื้นที่ตัวอย่าง
ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนหลักๆสามเรื่องคือเรื่องที่หนึ่งทำเรื่องการท่องเที่ยว
อ่า
เรื่องที่สองทำเรื่องพืชผักผลไม้ปลอดสารเคมีและเรื่องสุดท้ายเรื่องการจัดการความรู้แบบมหาวิทยาลัยบ้านนอก
ค่ะ
ให้กับสังคมในวงกว้างครับ
อ๋อค่ะทีนี้เรื่องของมหาวิทยาลัยบ้านนอกอันนี้หลักสูตรที่กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ
งานของมหาวิทยาลัยบ้านนอกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการจัดการทางความคิดใหญ่ให้กับสังคมรู้ว่า
ค่ะ
ถ้าจะทำให้สังคมน่าอยู่ต้องเริ่มบนพื้นฐานตัวเองรวมตัวเป็นกลุ่มกิจกรรมโยงเป็นเครือข่าย
อืม ค่ะ
ประสบการณ์ของเรา ยี่สิบห้า ปีได้กลายเป็นตำรับตำรามากมายของน้องๆในมหาวิทยาลัยแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าใครมาที่นี่จะค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของพวกเรา โดยการจัดเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืม ค่ะ
โดยการเขียนเรื่องราวของพวกเราผ่านสื่อต่างๆครับ
อ๋อนี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ผู้ใหญ่จะทำแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆยังมีมากกว่านี้อีกไหมคะ
ครับ ผมว่าเราทำแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งไปจนถึงปี หกสิบ
อืม
แต่เดี๋ยวเราคงค่อยๆออกแบบกันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อผู้ใหญ่คะถามถึงรางวัลบ้างเพราะว่าก็ทราบมาว่าผู้ใหญ่ก็ได้รับรางวัล ต่างๆมากมาย
ครับ
มีคนเชิดชูเกียรติหลายอย่างนี้ตรงนี้ผู้ใหญ่ทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกยังไงบ้าง
อืม ผมมีความสุขทุกครั้งครับที่เราได้ทำงานให้กับสังคม
ค่ะ
ส่วนรางวัลเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
การทำให้เราได้รับรางวัล มันทำให้เราเนี่ยนะมีพลังในการทำงานได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
อืม
และผมรู้ว่านี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ที่รางวัลแต่ละรางวัลเนี่ยนะทำให้คนเรานั้นเนี่ยนะครับ มีความต้องการมีความมั่นใจในการทำงานให้กับสังคมและผมมีความสุขทุกครั้งนะครับที่พูดถึงรางวัลต่างๆโดยเฉพาะรางวัล
แทน
คนดีแทนคุณแผ่นดินของคมชัดลึกเนี่ยนะครับของ The Nation ครับ
โอ้ขอบคุณเลยค่ะผู้ใหญ่
คนที่ไม่เป็นภาระของสังคมเป็นคนดีทุกคนทำอะไรทุกอย่างต้องไม่เป็นภาระของสังคม